สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองนะคะ พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนุ่น
วันนี้วันศุกร์แล้วเรามีช่วงของถามมาตอบไป ซึ่งเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคำถามเลยค่ะ และทางทีมงานก็จะคัดเลือกผู้โชคดี เพื่อรับมอบของที่ระลึกจากบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทย เราจะเฉลยรายชื่อของผู้โชคดีนะคะ ในวันจันทร์หน้าค่ะวันนี้คำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งเข้ามาเช่นเคยว่าก็มีหลากหลายอีกเช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันเนี่ยนะคะ มีโครงการดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะในโอกาส
มีอะไร
เจ็ดสิบ ปี อสมท คู่สังคมไทยนะคะ ในวันที่ เก้า เมษายนนี้ค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสมทบทุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน คุณผู้ชมเองสามารถร่วมสมทบทุนได้ที่บัญชีมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์นะคะ เลขที่บัญชีก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ที่ขึ้นหน้าจออยู่ณขณะนี้นะคะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ค่ะ อาจารย์คะก่อนที่จะตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าคำถามที่ส่งมาเนี่ย บางทีเนี่ยผมไม่มีทักษะเลย
จริงเหรอคะ
แต่ต้อง บางทีผมไม่มีทักษะคือผมไม่ได้ล่วงรู้แต่ว่าต้องบอกว่าเออคุณนุ่นก็ทำการบ้านก็ไปช่วยค้นมาให้ว่าคำตอบเบื้องต้นนะในลักษณะที่เรียกว่าเป็นแบบเข้าห้องฉุกเฉินน่ะ
ค่ะ
อีอาร์
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มันควรจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะไปตอบได้ทุกเรื่องนะ
ค่ะ
เออคุณก็ไปหาคำตอบมาให้ก็ดีแล้วล่ะ
ค่ะก็ประมาณหนึ่งเบื้องต้น
เออ เออประมาณนึงคราวนี้เรื่องข่าวสารอื่นๆเนี่ยคงไม่มีอะไรแต่ผมให้เตือนให้ระวังนิดนึง
ระวังเรื่องอะไรคะ
คือคือหลังจากที่ราคาน้ำมันมันลงมาต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย
ค่ะ
นะแล้วเราก็มีการปรับราคาน้ำมันสำเร็จรูปหน้าสถานีบริการสำหรับเบนซินลงมาเนี่ยเออตอนนี้ มัน มันกลับ
มันทะลุร้อยเหรียญไปอีกแล้ว
มันเออมันมันกลับมาใหม่มันกลับมาใหม่มันกลับมาใหม่ต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆนะลุ้นกันหน่อยก็แล้วกันว่าอย่าอย่าวิ่งกลับไปอย่างที่เก่านะคือผมไปดูกราฟแล้วนะคุณนุ่นมันชันมากเลยนะไอ้ขึ้นลงรอบนี้โอ้โหพุ่งปรี๊ดเลย
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ หัวใจเราจะวายเอาได้นะคะเออ
เออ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 โอเคก็เอาเอาอันนี้อันหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ลุ้นเอาล่าสุดเป็นยังไงล่ะราคา
ค่ะ ก็ถ้าเป็นเวสเท็กซัสค่ะอาจารย์คะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สองจุดเก้าแปดค่ะ
อ่าอ่าโอเคตอนนั้นมันเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะ
ใช่ ส่วนเบรนท์ หนึ่งร้อยหกจุดหกสี่
เออ
ส่วนดูไบ หนึ่งร้อยจุดเก้าหกค่ะ
อ่ะอันนี้อาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นราคาตาม
ถูกต้อง
นะมันอาจจะต้องอาจจะต้องประมาณร้อยสี่ ร้อยห้า
แต่มันก็จะประมาณนี้แหละนะคะ
โอเคแล้วแล้วเบนซินดีเซลล่ะ
อ่าเบนซินดีเซล น้ำมันสำเร็จรูป สิงคโปร์ เบนซินออกเทน เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด
โอ้
ค่ะ
มันขึ้นมาจากร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปดนะอืม
ค่ะ ส่วนดีเซลหมุนเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสามค่ะ
เออเออ โอเคอันนี้ให้ให้ให้รู้ว่าราคาน้ำมันดิบตรงนี้เท่านี้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปเท่านี้
ค่ะ
ราคาหน้าสถานีบริการตอนนี้เท่านี้เออจะได้จำเป็นภาพรวมไว้ว่าราคาน้ำมันดิบราคานี้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปราคานี้ราคาน้ำมัน
ค่ะ น่าลงกัน
หน้าสถานีบริการในบ้านเราราคานี้ ถึงเวลาเวลามันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเราจะได้มีตัวเปรียบเทียบ
ค่ะ
ผมทำให้ได้ไม่ผมทำให้ทุกทุกครั้งไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่านานๆก็บอกทีว่าตอนนี้มันลงกลับมาสู่ที่เก่าตอนนี้ที่มันจะขึ้นรอบใหม่หรือมันจะไม่ขึ้นอะไรก็ตามทีเนี่ยเราจะได้มีจุดสังเกตไง
ค่ะ อาจารย์สอนให้ดูภาพรวมนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์สอนให้ดูภาพรวมในเรื่องของการเมือง
เออ โอเค
เมื่อวานนี้ติดตามบรรยากาศที่พรรคเล็กพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปดินเนอร์กันตอนเย็นไหมคะ
อืม
บรรยากาศดูชื่นมื่นนะคะอาจารย์
มันก็ไม่มีอะไรละโธ่คุณเป็น คุณดูเขานั่งเขาเขาเขานั่งก็รู้แล้ว
เป็นโต๊ะยาว
ไม่ใช่ไหนไหนโธ่
อ้าวยังไงคะ
ดูไม่เป็น
อ้าวก็ดูผิวเผิน ถ้าดูแบบประชาชนทั่วไปก็ดูแบบนั้น
คุณนั่งดูสิ
ค่ะ
ใครนั่งติดกับนายก ใครนั่งติดกับคุณอนุพงศ์
อืม ค่ะ
ใครนั่งติดกับคุณประวิตรเนี่ย
ค่ะ
สังเกตดูอ่ะจะเป็นพรรคที่มีสส ไม่ใช่หนึ่งคน
ค่ะ ต้องมากกว่านั้น
เออไอคนที่หนึ่งคนเนี่ยพรรคที่มีหนึ่งคนน่ะ จะนั่งห่างๆเออสังเกตดู
ค่ะ เวลาที่ดูต้องดูอย่างนั้น
เออต้องดูประกอบด้วยอ่ะดูสิคุณประยุทธ์นั่งติดใครอ่ะ
เออ เมื่อวานนี้เนี่ย
เออ เออคุณประยุทธ์นั่งติดกับคุณชัชชัชชัชวาลคงอุดมเห็นไหมเขามีตั้งห้าเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูประกอบเออดูคุณคุณอะไรคุณคุณเทวันลิปลิปตาพลบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งติดกับใครอ่าเห็นไหมเขาก็ห้าเสียงอะไรอย่างเงี้ยเออมันบอกอยู่แล้วล่ะแต่เอาแน่ๆคือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้คุณประยุทธ์ เขามีความมั่นใจว่า เขาไม่จำเป็นต้องยุบสภาก่อนการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
เป็นการเช็คชื่อ ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยที่ไปเจอเนี่ย ก็ได้รับคำอธิบายด้วยความสบายใจขึ้นคือเขาก็บอกว่าถ้าถ้าไม่มีอะไรนายกอย่าเพิ่งยุบสภานะเอออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เพราะฉะนั้น อะไรนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ค่ะ
สำหรับแวดวงนักการเมืองแวดวงคนที่มีอำนาจ ส่วนประชาชนก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ประชาชนก็ตามสภาพกันแล้วกัน
แต่ว่านักข่าวเขาก็ไปถามนะ คนที่ร่วมวงไปกินข้าวเมื่อวานนี้ค่ะว่า
เออเออว่าว่าว่า
เอ๊ะ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าท่านเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งต่อหรือไม่ หรือว่าอยากจะเล่นการเมืองต่อหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องส่งโธ่
ไม่แต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็พูดในวงนั้นว่าทำนองทำนองว่าแค่นี้ท่านก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วไม่มีเวลากับครอบครัวไม่มีวันหยุดเลย
ไม่ เอ้ ยเหนื่อยอย่างที่เป็นอยู่แต่มันมองอนาคตที่ไม่คนละเรื่องกันเขาไม่ได้ถามว่าตอนนี้เหนื่อยไหมเขาถามว่าต่อไปจะเป็นไหมแกไม่ตอบหรอกเออแกตอบแกก็บ้าดิ
ค่ะ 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 แต่การร่วมวงกินข้าวเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้มีพรรคเศรษฐกิจไทยเพราะว่าพรรคเศรษฐกิจไทยการตั้งหัวนงหัวหน้าพรรคของเขายังไม่เรียบร้อยแต่วันนี้ตั้งแล้ว
เออ อ้าว อ้าวก็คือเขาเขา ตั้งแล้วแต่ยังไม่จบมันต้องดูระเบียบของพรรคว่าจะเป็นทางการอะไรยังไงเมื่อไหร่โอเคไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ก็หัวหน้าพรรคก็อย่างที่ทราบกัน
ค่ะ
พลเอกวิทย์
เป็นหัวหน้าพรรค
เทพหัสดิน ณ อยุธยา
ค่ะ
คุณธรรมนัสก็มาเป็นเลขาธิการพรรคเต็มตัว
ค่ะ
ก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรส่วนในอนาคตก็จะว่ายังไงก็ว่ากันไป
เออ อ้าวแต่ในเมื่อพรรคเศรษฐกิจไทยดูเป็นรูปเป็นร่างมีหัวหน้าพรรคแล้วมีเลขาธิการพรรคแล้วครั้งหน้าถ้าเกิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะเชิญพรรคเล็กพรรคน้อยไปกินข้าวก็อาจจะต้องมีพรรคเศรษฐกิจไทยไหมคะ
ไม่
อาจจะคิดว่าไม่มีเลย
จบแล้วเรื่องการกินข้าวไม่มีแล้ว
อ้าวก็เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีนัดอีก
กินครบแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วกินอะไรกันบ่อยๆแล้วก
<laughs> ก็สาริสัมพันธ์
นได้ถ้าจะกินข้าวอะไรกันตอนนี้ต้องเกรงใจประชาชนเออ
ค่ะ เมื่อวานนี้เมนูที่ทานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอาหารจีนและปิดท้ายไปด้วยบัวลอยน้ำขิง
ไม่ดีแล้วล่ะที่เมื่อวานเนี่ยนะผมไปนั่งดูว่ามีรายการอาหารนะแค่ห้าอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นสิบอย่างเนี่ยผมด่ากลางอากาศเลยผมบอกให้
<laughs> ความเป็นอยู่ของประชาชนตอนนี้ด้วยเนี่ยนะคะมันยังมีเรื่องของโควิดอยู่
<laughs> เออใช่ไหม ที่จริงอ่ะเขาไม่ต้องเน้นเลยที่จริงอ่ะนะถ้าไปเจอนายกอ่ะเน้นการคุยเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมว่าไม่ต้องกินข้าวกินข้าวหรอกกินก็กินขนมจีบก็พอแล้วแค่นั้นแหละไม่ต้องไปกินอะไรมากหรอก
โถอาจารย์ขาก็ต้องมีเลี้ยงแบบนั้นบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่ไม่ต้องหรอกมามาถจะอยากคุยก็ไม่ต้องกิน
แต่ตอนที่นั่งคุย
ถ้ากินมากๆจะไปนั่งคุยกันยังไงเวลานั่งโต๊ะจีนอ่ะ
อ้าวแต่เวลาที่นั่งกันเมื่อวานนี้
ผมเข้าใจว่าเขามาเสิร์ฟทีละคำอ่ะเขาไม่ได้มาตั้งเป็นกองกลาง
ค่ะกินแบบกินแบบหรูๆเดี๋ยวนี้เขาจะกินแบบนั้นนะ
ทีละคำไงทีละคำไงเรียกกินทีละคำเขาเรียกอะไรไคไคเซกิอะไรไม่ใช่เหรอเออแบบญี่ปุ่นนะกินทีละคำ
<laughs> ทีละน้อยทีละน้อยจะได้ชิมหลายหรือยัง เออ <laughs> ไม่รู้ไม่สันทัดเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์คะแต่ว่าตอนที่เขานั่งเนี่ยสังเกตหรือเปล่าคะว่าเขานั่งรักษาระยะห่างเพราะช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดวันนี้มีการประชุมของสบคชุดใหญ่ด้วย
เออ เออได้ไง
และในช่วงของสงกรานต์สุดท้ายเราเล่นสาดน้ำได้หรือเล่นไม่ได้คะ
มันคือ คือถ้าศาสตร์แบบเป็นธรรมดานะศาสตร์พอเป็นแบบว่านั่นนะคือไม่ใช่ขนมาศาสตร์ทำสงครามน้ำ
ค่ะ
<laughs> อย่างนั้นนะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าที่ไม่ควรในเรื่องปะแป้งเอออย่างเงี้ยไม่น่าทำเพราะว่าเดี๋ยวมันติดโควิดได้ไปปะแป้งปะเปิ้งกันน่ะเออเออ
ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะแต่ว่าคุณหมอเองเนี่ยหลายคนเขาก็เป็นห่วงนะอาจารย์คะเพราะว่า
คุณดูในบิ๊กป๊อกนั่งคู่กับใครเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่เอาไม่โอเคโอเคโอเคอันนี้นี่รัฐบาลรัฐบาล
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือที่ประชุมของสบควันนี้
อ๋อสบคสบคผมกำลังดูเออ
ใช่ค่ะการประชุมของสบควันนี้ชุดใหญ่เนี่ยแต่เอาเป็นภาพรวมแล้วกันนะคะอาจารย์สิ่งที่เขาเป็นห่วงเนี่ยคือเรากำลังเตรียมตัวใช้คำว่าเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นแต่
เออว่าว่า เออ
ตั้งหมุดหมายไว้หนึ่งกรกฎาคมแต่การจะเป็นโรคประจำถิ่นน่ะมันก็ไม่ใช่
อือฮึ อ้าวมันต้องมีอัตราคนติดเชื้อเท่าไหร่อัตราคนเสียชีวิตเท่าไหร่มันต้องมีตัวเลขควบคุม
ขนาดนั้น ตัวเลขต้องกดให้ต่ำลงอัตราการเสียชีวิตต้องไม่เกินร้อยละ
เออ
ศูนย์จุดหนึ่งนะคะถ้าจะไม่ผิด
เออศูนย์จุดหนึ่งเออ
และนอกเหนือจากนี้เนี่ยคือตัวตัวเลขตอนนี้เขาห่วงตอนช่วงสงกรานต์ในช่วงเมษาเนี่ยค่ะอาจารย์คะเพราะว่าตัวเลขมันอาจจะสวิงตอนนั้นแล้วมันอาจจะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยพีคขึ้นแล้วคราวนี้โควิดมันไม่จบกลางปีมันอาจจะลากยาวไปสิ้นปีอีกไงคะ
เออ เออเออ โอ้ จะลากก็ลากไปคือ คือ จะไม่ให้เที่ยวก็บอกมาไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องมีสงกรานต์อ๋อมันแน่ๆพูดขยักขย่อนเออเดี๋ยวก็กลัวกระทบเศรษฐกิจอีก
พอไม่ให้เที่ยว ค่ะพอไม่ให้
คือเวลาจะเวลาจะเอาอะไรอ่ะอย่าไปแบบเหยียบเรือสองแคม
ค่ะ
จะเอาอะไรก็เอาสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คนไทยประชาชนไทยเนี่ยพร้อมปฏิบัติ
อืม
คุณไม่อยากให้มีสงกรานต์ก็บอกมาแล้วไม่ต้องมีเออ
ค่ะ ค่ะเอาให้ชัดๆใช่ไหมคะ
เอาให้ชัดๆให้มีสงกรานต์แบบนั้นแบบนี้แล้วใครจะเป็นคนมาดูอ่ะ
ค่ะ
เออใช่ไหม
อืม
เออมันมันคือพูดแล้วมันต้องปฏิบัติได้
ค่ะแต่ประชาชนเองปฏิบัติหรือยังตอนนี้การฉีดวัคซีนเนี่ยเข็มสามฉีดกันแล้วหรือยังแล้วคนบางคนก็บอกว่าเข็มสามฉีดไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องฉีดเข็มสี่แล้วหรือยังเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบให้ฟังค่ะ
โอ้ อ๋อเหรอ
ตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านในช่วงถามมาตอบไปค่ะอาจารย์คะช่วงนี้โควิดมันระบาดหนักเลยค่ะต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สี่หรือเปล่าคะเพราะว่าเขาฉีดเข็มสามไปแล้ว
อ่ะเอาเลยเอาเลย โอเค เขาฉีดเข็มสามเมื่อต้นปี
ใช่เดือนมกราคมค่ะ
เอ่อจะครบประมาณก็เป็นเมษาถ้าครบสามเดือน
ค่ะ
คือถ้าหากว่า เอ่อไม่ต้องดิ้นรนขนขวายอะไรนะแล้วไปตามระบบอ่ะเขานัดฉีดเข็มสี่ก็ไปฉีด
ค่ะ อืมแต่
ดีกว่าไม่ฉีด
คือตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเข็มสี่ของในไทยเราเนี่ยนะคะในตามระบบเนี่ยเรายังไม่ได้มีว่าจะต้องไปแต่มีนัด
อ่าแสดงว่าเขานอกระบบอาจจะเป็นยังไงเขาจะดิ้นรน
คือเข็มสี่
มีคนคนที่เขากลัวตายดิ้นรนขนขวายไปฉีดเข็มสี่ผมเห็น
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราอะฉีดเข็มสามมาแล้วแล้วมันครบกำหนดอย่างที่อาจารย์บอกไปถ้าได้ละสามเดือนสี่เดือน
เออ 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 เออเออเออ
เราก็ไปฉีดได้และเข็มสี่
ไม่ถ้าเกิดเขาไม่เรียกไปฉีดเราจะไปฉีดที่ไหนเราจะดิ้นรนเองเหรอ
ก็ไปฉีดตามจุดต่างๆได้เลยค่ะอันนี้ต้องถามข้อมูลมาแล้วก็คือฟรีถ้าเกิดว่าเวลาเราได้แล้วนะคะเขาจะฉีดให้
โอเคโอเค โอเคโอเคก็ต้องบวกสามเดือนสี่เดือนน่ะ
ถูกต้องค่ะอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าใครเป็นตัวเก่ง
อ่า มันยังไม่ได้สมมันยังไม่ได้สมัครกันสักคนหนึ่งจะมาเกงแกงอะไรเรา
ผู้ว่ากทม ก็เอาเท่าที่มีที่มีรายชื่อ
เอามาเท่าที่มีก็ยังไม่แน่นอนเอาอย่างอัศวินขวัญเมืองเขาจะสมัครไหมยังไม่รู้
ค่ะ อ้าวเมื่อวานนี้นุ่นอ่านข่าวคร่าวๆเนี่ย
เขาก็บอกตามนั้นตามนั้นแต่ไม่รู้ยังไงก็คุณสมัครก่อนที่เขาเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ให้มันชัดเจนก่อน
ใช่ ให้ไปดูตอนนั้น
อ๋อก็ยังไม่รู้แคนดิเดตทั้งหมดเราจะไป
แต่เอาสมมุติ
อ่าสมมติถ้าคุณอัศวินไม่ลง
ค่ะ
กับคุณอัศวินลงเนี่ยมันมีผลต่อคุณสกุลทีอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเอาข้อมูลให้มันครบก่อนเออ
ค่ะเออ ค่ะและคุณชัชชาติ
คุณชัชชาติมีแต่โพลว่าอย่างอื่นไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
แต่โพลทุกครั้งที่ทำมาเขาก็มาแรงแซงทางโค้ง
ไม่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 ล่าสุดนี้เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนเป็น
โพลที่ธรรมศาสตร์เขาทำล่าสุดไม่ใช่โพลนิด้านะ
ค่ะ
สุทัชวีเขาขึ้นมาเป็นเบอร์สองแล้วนะเอ
อ่าดรเอขึ้นมา
อ ผมไม่รู้ใครเป็นคือไม่ไม่ต้องคือเอาให้ไม่ อันนี้คือแค่โพล
ค่ะ
มันยังไม่เห็นว่าเออแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไงออกมาพูดมันเข้าแก๊ปไหม
ค่ะ ค่ะ
จะทำอะไรได้ไม่ทำไม่ใช่ไม่ใช่ทำมันเหมือนกับเป็นรัฐมนตรีผู้ว่ากทมนะครับ
เอาอย่างนี้เวลาที่เราจะดู step หรือว่าติดตามเกี่ยวกับเรื่องของผู้ว่ากทม step แรกเราต้องดูก่อนว่าคนลงเล่นในเกมนี้
เออใช่อ่ะอิสระกับพรรคการเมืองก็ต้องดูเอาสองก็ต้องดูว่า
มีใครบ้าง ค่ะ
mood and tone ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการผู้ว่าแบบไหน
ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมเออมันมันอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์เลยยังมีเวลาโถเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤษภาวันนี้มันวันที่เท่าไหร่
<laughs> ค่ะ แต่เอาว่าช่วงใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์ให้ฟัง
เออเออว่าสักเมษาไปปลายเดือนเนี่ยเออถึงตอนนั้นเนี่ยเขาลงไปหาทรงหาเสียงอะไรกันแล้วเนี่ยมันถึงจะประเมินได้แล้วแต่ละพรรคเขาก็ทำโพล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมเขาต้องทำโพลเป็นระยะระยะแล้วเราจะเห็นว่าเขาเปลี่ยน strategy ไหมเขาเปลี่ยนยุทธวิธีไหมเอ้ยมันต้องเฮ้ยไปรีบร้อนไปทำไม
อืม ค่ะ แต่คุณผู้ชมสาม
รู้ล่วงหน้าก็ไม่มีประโยชน์
แต่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการฟังหูไว้หูเผื่อจะได้รู้ล่วงหน้านะคะ
<laughs> ผมว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะไอตัวเป้งๆเนี่ยผมจะเชิญมาออกรายการเนี่ย
โอ้ดีจังเลยค่ะ
เออจะได้ถามมาตกลงเนี่ยนะ จะทำอะไรบ้างวะทำแล้วมันเป็นไปได้ไหมเออ
จะแก้ได้ไหมปัญหาที่คาราคาซัง
เออ ไม่ใช่ไม่ว่าจะทำอะไรบ้างคิดจะทำอะไรเราจะได้รู้เออ
ค่ะ คำถามต่อไปค่ะ อาจารย์ครับ ปัจจุบันเนี่ย ทุนสำรองที่เป็นทองคำของประเทศเรา
เออ
เราเก็บไว้ที่ไหนคะ
อ้าว
อยู่ที่ไทยหรือว่าฝากไว้ที่อเมริกา ถ้าเราฝากไว้ที่อเมริกาเวลาที่มีปัญหา
เออ โอ้ท่าเยอะจังว่ะท่าพระจันทร์ท่าช้างอะไรมากมาย
อ้าว ถ้าขึ้นด้วยท่าแบบนี้แสดงว่าโซ <laughs> เดี๋ยวเอาเริ่มต้น
เออถ้าท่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 าเอางี้เอางี้ก่อนเอาเริ่มต้นเอาเอาเอาเริ่มต้นงี้
ค่ะ
ณขณะนี้ทุนสำรองที่เป็นทองคำของเราเนี่ย มีอยู่ประมาณทักสองร้อยสี่สิบตัน
ค่ะ
ตันหนึ่งก็พันกิโลเออคิดง่ายๆแบบนี้
ค่ะ ถือว่าเยอะ
มูลค่าเนี่ยสี่ห้าแสนล้านนะเท่าที่ผมท้ราบมาเนี่ยเออ
โอ ค่ะ ถือว่าเยอะไหมคะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ของเราอยู่ในลำดับต้นๆเลยไหมคะ
มันก็แล้วแต่ประเทศนั้นมีตังไม่มีตังก็ส่วนหนึ่งนะขนาดเศรษฐกิจแล้วถามว่าเยอะไหม อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากแต่มันเพิ่งมาซื้อเมื่อปีที่แล้วนะก่อนหน้านี้มันประมาณร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตันน่ะผมจำได้ตอนผมเริ่มทำข่าวใหม่ๆแบงก์ชาติมีทุนสำรองประมาณสักยี่สิบกว่าตันเท่านั้นเองแล้วก็เพิ่มมาเป็นสี่สิบตันแล้วตอนหลังพอเขาทุนสำรองมันมากขึ้นก็ต้องกระจายความเสี่ยงแต่ว่าในแง่เราต้องดูว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ของจำนวนทั้งหมดเออผมจำไม่ได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์วันนั้นประเด็นหนึ่ง
อืม เดี๋ยว ค่ะ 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 ค่ะ
ประเด็นว่าเก็บไว้ที่ไหน แน่นอน เอ่อ ที่เก็บไว้ที่หนึ่งแน่ๆเนี่ยนะอย่าคิดไปปล้นนะปล้นยากนะบอกก่อนนะ
<laughs> ค่ะ
คือที่ห้องมั่นคง
อืม
ที่ธนาคารประเทศไทยที่วังบางขุนพรหมเนี่ย
ค่ะ
เออ มีเป็นทองแท่งอ่ะมีส่วนหนึ่งแต่เป็นของของเก่าของเก่าตั้งแต่เริ่มต้นมาน่ะนะ
อืม ค่ะ
คราวนี้อีกอันหนึ่งมันเพื่อการซื้อขายด้วยในการจะซื้อเข้าขายออกอะไรต่ออะไรแล้วอาจจะต้องมีการโอนเอออะไรกันเนี่ย ทุกประเทศ เขาก็ไม่ได้เก็บทุนสำรองเอาไว้ที่ประเทศเขาหรอก
ค่ะ
แม้แต่เยอรมันมีเยอะๆก็ฝากไว้ที่นู่นที่นี่ ของเราเท่าที่ผมทราบแน่ๆเลยเนี่ยมีสองที่
ที่ไหนบ้างคะ
เอ่อที่ตู้เซฟของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาที่นครนิวยอร์ก
อันนั้นที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
กับอีกที่
อีกที่หนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นธนาคารกลางของอังกฤษหรือเปล่า
ค่ะ
อันเนี้ยสองที่ผมรู้แน่ๆว่ามีเก็บไว้ที่สองที่นี้
อืม ค่ะ
คราวนี้มันจะต้องขนกลับมาประเทศไทยมันไม่มีความจำเป็นหรอกเพราะถึงเวลาจะใช้จริงๆก็เหมือนกับเราอะ เงินตราต่างประเทศอะเราไม่ได้ถือเป็นธนบัตรดอลลาร์ใส่สุมไว้ในโกดังของบ้านเรานะเราก็เอาไปลงทุนเป็นพันธบัตรมันก็จะอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
นะ
เวลาที่เขาใช้เขาใช้เป็นแบบนั้น ไม่ต้องขนมาบ้านเรา
เออเขาทำกันแบบนั้นเพราะตอนซื้อมันก็ซื้อที่อยู่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คุณไม่ขนกลับก็ฝากเขาไว้
แต่พอฝากเขาไว้ในต่างประเทศคุณผู้ชมท่านนี้เขาก็เลยกลัวค่ะถ้า
เออ เออกลัวทำไม
เอ้าก็กลัวแบบโดนเหมือนรัสเซีย
เอ้าคุณไม่ได้มีเรื่องกับอเมริกาคุณไม่ได้มีเรื่องกับอังกฤษนี่
ก็เรื่องในอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอน
เอ้าคุณจะมีเรื่องกับเขาในหูประเทศคุณไม่ได้คุณไม่ได้รัสเซีย
เออ
เออคุณไม่ได้จีน
<laughs> โอกาสที่จะเป็นแบบนั้นยากมาก
เออโอกาสที่เขาจะมาฟรีซทุนสำรองคุณไม่มีหรอกบ้า
ค่ะค่ะอ่ะ อาจารย์คะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกยังโอ้ผมก็ไม่อยากใช้คำนี้นะ
ไม่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ติดตามสถานการณ์บ้านเมือง
ไม่ใช่ผมก็ไม่อยากคือ
และก็เลยมองบ้านเมืองของเรา เอาแค่นั้นพอ <laughs> อาจารย์
โอเคโอเคโอเคแกกลัวแกกลัวผมจะผมจะใช้คำพังเพยรุนแรง
ใช่ อาจารย์คะ ถ้าเฟดเนี่ยประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
เออเออเออ
แบงก์ชาติของเราของไทยเนี่ยนะคะ
เออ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 
จะขึ้นดอกเบี้ยตามหรือเปล่าคะ
ตามแต่ว่าไม่ใช่ทันทีเออตามแล้วตอนนี้เขาก็เพราะตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายอเมริกายังต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายไทยคุณจะไปตื่นเต้นอะไรนักหนาเล่า
ค่ะ ค่ะ
ร้อยมันขึ้นสักสองสามกระชอกก่อนเออถ้าดอกเบี้ยดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐอเมริกาไปอยู่ที่ประมาณสักร้อยละ
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้า อะไรเงี้ยแล้วดอกเบี้ยนโยบายไทยเหลือร้อยละ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
เงินไหลออกหมดอ่ะเออ
เออ มันมีผลยึดโยงแบบนั้น
เงินไหลออกผลตอบแทนมาอยู่ในเมืองไทยต่ำกว่าผลตอบแทนที่อยู่ในอเมริกาเงินก็ไหลออกสิเออ
ค่ะเออ แต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้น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 
ค่ะ แต่ว่ากนง.ของเราจะมีการประชุมสิ้นเดือนนี้
เออไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นปีนี้อาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายด้วยซ้ำไปเออ
โอเคอ่ะ แล้วเศรษฐกิจ
มันต้องดูเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันกระปรกกระเปี้ยคุณมาขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวก็บรรลัยเราอีก
แต่คนก็อยากรู้เช่นเดียวกันค่ะว่าเศรษฐกิจไทยในตอนนี้มันมีอะไรที่พอจะขับเคลื่อนได้
เอาว่า เออ
เดี๋ยวช่วงหน้าตอบให้ฟังกันค่ะ
เออ เอา
ถามต่อเลยค่ะ อาจารย์คะในอนาคตเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยจะขับเคลื่อนด้วยอะไรนอกเหนือจากเรื่องของการท่องเที่ยวคะ
เอ้าก็เรื่องส่งออก เรื่องการลงทุนนะขับเคลื่อนได้
ค่ะ อืม
นะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนทั้งทั้งคนไทยลงทุนเองและต่างชาติลงทุนนี่ไม่ได้พูดถึงลงทุนในตลาดหุ้นนะ
ค่ะ
พูดถึงลงทุนตั้งโรงงานผลิตสินค้าและบริการอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันมาแรงขับเคลื่อนที่สำคัญจริงๆที่ทำให้เศรษฐกิจยั่งยืนเนี่ยคือเรื่องลงทุน
ค่ะ
ลงทุนภาครัฐลงทุนภาคเอกชนซึ่งคงต้องมีอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่มันเคยขับเคลื่อนแล้วมันอ่อนแรงลงไปก็คือเรื่องท่องเที่ยว ก็เท่ากับว่าเรามีทรัพย์สินที่จะใช้สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
idle อยู่นิ่งๆไม่ได้มีคนมาใช้ก็เหมือนกับเรามีบ้านมีหอพักมีอพาร์ตเมนต์น่ะ
ค่ะ
แล้วไม่มีคนมาเช่าอ่ะ
ค่ะ
เอออย่างนั้นน่ะคิดอย่างนั้นน่ะนะให้ดูธุรกิจท่องเที่ยวให้ดูแบบนั้น
มันก็เปล่าไปเยอะ ค่ะ
เพราะมันเข้าออกเข้าออกเข้าออกใช่ไหมคนมาใช้เครื่องบินแล้วก็ลงไปอ้าวคนไปนอนในโรงแรมแล้วก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องการลงทุนซึ่งตอนนี้เราหวังไว้กับการลงทุนในในทางเขตภาคตะวันออกอ่ะนะแต่มันจะได้อย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
นะส่วนอื่นๆก็ต้องว่ากันไป
ต้องทำให้ตัวเองเนื้อหอมนะคะ
อืม
เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติด้วย
แล้วก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปปะเหลาะต่างชาติอะไรกันมากมายหรอก
เอาไม่ปะเหลาะแล้วเขาจะมาเราได้ไงคะ
เอามาก็มาสักระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าเอะอะก็ต้องให้ต่างชาติมาลงทุนแล้วก็ให้เขาสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีเยอะแยะบริษัทไทยมันก็ไม่เกิดที่ว่าอย่างเงี้ยเอ
<laughs> เขาจะมักให้เหตุผลว่าจูงใจอ่ะอาจารย์คะ
อ เออ
ถ้าน้ำมันลดลง
เออ
ค่าไฟเนี่ยมันจะลงด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ยค่าไฟเนี่ยมันขึ้นหลังตามสัญญาเนี่ยมันขึ้นหลัง
ค่ะ
เวลาลงมันก็จะลงตามทีหลังไม่ใช่ทันทีหรอกเรื่องค่าไฟเขาไม่ได้คำนวณกันเป็นวันต่อวันเหมือนราคาหน้าสถานีบริการเขาว่ากันเป็นรายสี่เดือนห้าสี่เดือนแปดเดือนนู่นเออมันเป็นสัญญาระยะยาว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์ช่วงนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นหมดค่าไฟก็ขึ้นด้วย
เออ เออเออ เออค่าไฟยังไม่ขึ้นจะขึ้นเดือนพฤษภาอย่าไปโกอย่าไปอย่าไปบอกคนฟังอย่างนั้นสิ
อาจจะขึ้น อย่างเงี้ยเราติด
ตอนนี้ใช้ไฟมากไฟใช้ไฟน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเราไม่ได้เกี่ยวกันละราคาเขายังไม่ได้ขึ้น
แต่เราก็อยากประหยัดนะคะ ถ้าอยากไป
แต่ว่าจะให้เปิดแอร์ยี่สิบเจ็ดองศาผมไม่เอาด้วยนะ ใครไม่รู้แนะนำบอกว่าให้เปิด air condition ยี่สิบเจ็ดองศาบ้าเปล่าวะยี่สิบห้าก็จะร้อนตายอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ยี่ห้านี่ร้อนมากๆเลยค่ะ
เออ
อาจารย์คะ ถ้าเกิดสมมุติแบบนี้เนี่ย
พูดแบบไม่รู้เรื่องไงยี่สิบเจ็ดองศา
เอาแบบยั่งยืน เอาแบบยั่งยืน อยากประหยัดด้วย แล้วก็แบบใช้นานๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ประชาชนเขาติดไอ้แผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์แบบนั้นมันจะคุ้มไหม
กว่าจะคืนทุนนะเจ็ดปีพี่
ค่ะ
กว่าจะคืนทุนนะเจ็ดปี
แล้วเวลาติดแพงไหมอาจารย์คะอาจารย์เคยถามไหม
มันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าจำนวนแผงจำนวน unit ที่คุณต้องการเฮ้ยแต่มันแพงนะผมบอกก่อนนะมันระบบติดตั้ง
ค่ะ แล้วจะคุ เวลาดูอ่ะเราจะดูยังไง
หลายเอาก็ต้องดูสิว่าเราประหยัดไฟไปเท่าไหร่กับที่เราลงทุนไปโอ้ยใช้เวลา
ค่ะ อื ม
ไม่มีตังค์จริงๆอย่าไปทำบอกให้เอาเออ
ค่ะและทำไมการไฟฟ้าถึงไม่รับซื้อไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์กับชาวบ้าน
ซื้อบ้างแต่ไม่ซื้อทุกหมด
ค่ะ
เออไม่ใช่ซื้อทั้งหมดเพราะไม่งั้นมันจะระบบมันจะเพี้ยนเข้าใจไหมกลางวันคนใช้ไฟน้อยแต่มีคนผลิตไฟเยอะ
เขาจำกัด อืม ค่ะ ค่ะ
อ้าวโซลาร์เซลล์มันผลิตตอนกลางวันน่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อ้าวแต่คนใช้ไฟน้อย พอตอนกลางคืน ทุกคนโซลาร์เซลล์ไม่มี
อืม
มันก็ต้องไปหมุนเครื่องปั่นไฟอย่างอื่นบ้า
<chuckles> ทำเป็นแบบนั้นไปอีก
มันเลยกลายเป็นลักษณะที่เรียกว่ามันคือมันเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคุมจังหวะของการผลิตไฟยากค่อนข้างยากอืม
ค่ะอ่ะ อาจารย์การ
คือถ้าเกิดเราทำอ่ะเราทำเราเฉพาะบ้านเราไม่ต้องไปต่อกับไอ้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงไอ้นั่นช่างมันเถอะเอาของบ้านเราพอคิดแต่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะไปหวังขายเขาอีกเขาก็ตั้งราคาต่ำมากเอาบาทยี่สิบตังค์ไปคุ้มได้ไงล่ะบ้า
ค่ะ เอา ค่ะ การใช้อัตรา ที โอ ยู
โอ้ไม่รู้เรื่องเว้ยนี่
หรือว่า Time of Use Tariff
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
มันเป็นอัตราค่าไฟฟ้าตามช่วงเวลาของการใช้อะค่ะอาจารย์มันจะช่วยประหยัดค่าไฟไหม
ไม่รู้เรื่องไม่รู้ ไม่รู้
อ่า อันนี้อาจารย์ไม่ทราบ
คุณไปกำหนดว่าไปกำหนดเวลาอย่างไงล่ะมันก็มีกำหนดช่วงใช่ไหมช่วง ช่วงนี้ที่เป็นไฟถูกคนใช้น้อยเป็นเป็นเป็นช่วงที่เราอาจจะพฤติกรรมของเรามันอาจจะไม่เหมือนกับที่จะเป็นช่วงไฟถูกไฟแพงไม่ใช่เหรอ
อืม เพราะเวลาคำนวณเขาคำนวณแบบเรื่องของว่าพีคอะไรพวกนั้นด้วยนะ
คือช่วงเวลาที่คนใช้ไฟมากเนี่ยเขาจะคิดแพง
ใช่
ช่วงเวลาที่คนใช้ไฟน้อยเนี่ยเขาจะคิดถูกแต่พฤติกรรมของเราเราก็ใช้ไฟแพงตอนที่แพงเหมือนกันนะใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> พฤติกรรมก็คล้ายๆกันเหมือนๆกันนั่นเองเนี่ยนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามเลยค่ะ
เออ อะอะไรหมดแล้ว ว่า
และเดี๋ยวเราเฉลยรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์หน้านะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ